จำหน่ายอุปกรณ์ gaming gear ของแท้ราคาถูกจัดส่งทั่วประเทศไทยรวดเร็วทันใจร้านไอเดียดี มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยจ้า ไอ ดี ไลน์นี้เลย
สวัสดีค่ะนี่กลับมาพบกับร้านไอเดียดีอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เหมียวจะพามาดูลายใหม่ของ Xbox Series X นั่นเองนะคะ มาจากหนังเรื่อง Space Jam นั่นเองนะคะ อย่างที่รู้ๆกันว่ามันจะเป็นตัวการ์ตูนในหนังนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาออกแบบลายมาเป็นเหมือนคล้ายๆลูกบาสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจอยจะหน้าปกสีแบบนี้ และจอยจริงจะเป็นอย่างไร นี่ คือมีความเขาเรียกว่ามีความสดใสมากอะ แล้วก็ texture ผิวก็คือเรียบนะคะ ไม่ได้ขรุขระแต่ก็จะมีด้านหลัง เฮ้ยเขาเล่นลูกเล่นแบบว่าเป็นส้มกับน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้ามิ้นท์สวยอะแล้วข้างหลังก็จะมีเป็นสกรีนนะนี่ Space Jam นี่สวยมากแล้วก็ดูมันเป็นส้มกับแดงนะคนละเฉดกัน แล้วก็ตรงนี้เฉดเดียวกัน คือดีอะ คือถ้าใครชอบอะไรที่ไม่เหมือนใครตัวนี้คือบอกเลยว่าลายเนี้ยไม่เหมือนใครแน่นอน ใครมีไว้ในครอบครองนี่ถือว่าเฟี้ยวแน่นอนในการตั้งโชว์นะคะ อย่าลืมมาสั่งซื้อกันได้ที่ร้านไอเดียดีนะคะ บ๊ายบาย